สวัสดีครับ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ Santaya Technology Channel วันนี้เราจะนำเสนอเกี่ยวกับการ setup TP-Link รุ่น ที แอล เอ็ม อาร์ หนึ่งร้อย นะครับ ซึ่งรองรับซิมการ์ดนะครับ จากอันนี้เป็น อี พี ที่สองแล้วนะครับ จาก อี พี ที่หนึ่งที่ผ่านมาเราก็รีวิวตัวเราเตอร์ตัวนี้แล้วก็ลองใส่ซิม NT Test ดูนะครับ เป็นซิมเทพของ NT จากตัวอย่างการใช้งานมาสักระยะหนึ่งนะครับ แอดมินพบว่าอินเทอร์เน็ตหลุดบ่อยนะครับ ปิดถอดปลั๊กแล้วก็เสียบปลั๊กใหม่ ตัวเราเตอร์ก็ไม่สามารถ connect หรือเชื่อมต่ออินเทอร์เน็ตได้นะครับ เรามาดูปัญหาที่เกิดขึ้นนะครับ เดี๋ยวเราจะเริ่มต้นที่การ setup ก่อน ดูด้านหลังนะครับ ด้านหลังก็จะมีช่องใส่ซิมการ์ดคือตัวนี้ ตอนนี้ผมแอดมินทำการถอดออกแล้ว เราจะทำการรีเซ็ตโดยการกดที่ปุ่ม ปุ่มนี้นะครับ ค้างไว้ เราสังเกตที่ power ไฟตอนนี้ติดอยู่สองดวงก็คือไฟ power กับไฟที่เป็น Wi-Fi ตอนนี้แอดมินจะกดปุ่มรีเซ็ตค้างไว้นะครับ สังเกตที่ไฟตำแหน่ง power แล้วก็ Wi-Fi ตอนนี้กดกดแล้วนะครับ กดค้างไว้ เพื่อรีเซ็ตเป็นค่า default ที่มาจากโรงงาน ตอนนี้ไฟกระพริบแล้วที่เป็น แอล อี ดี ของ power สังเกตที่ไฟดวงที่สามก็จะเป็นของ Wi-Fi รอให้ดับนะครับ ไฟ Wi-Fi ดับ อ่ะ ตอนนี้ดับและติดทั้งหมดแล้วก็ปล่อย ปล่อยนิ้วมือนะครับ ก็รอสักครู่ ไฟ power ก็กระพริบอยู่ เป็นค่า default ที่มาจากโรงงาน ก็จะพบว่าไฟ power ติด แล้วก็ไฟดวงที่สามก็คือไฟที่เป็น Wi-Fi ก็จะสว่างขึ้นมา อันนี้สว่างแล้วนะครับ แอดมินไม่ได้ทำการเชื่อมต่อใดๆนะครับ เราซิมการ์ดก็ยังไม่ได้ใส่ ตอนนี้ซิมการ์ดยังไม่มีนะครับ สายแลนก็ไม่ได้เชื่อมต่อ ตอนนี้เปิดเพียงเท่านี้ก่อน สิ่งที่เราจะต้องทดสอบอีกต่อมานะครับ ก็คือเราต้องเตรียมซิมการ์ด ตัวนี้เป็นซิมการ์ด NT ที่แอดมินได้ซื้อมาจากออนไลน์นะครับ เป็นซิมเทพ NT นะครับ ให้ไปที่คอมพิวเตอร์นะครับ คลิกที่รูปโลกตรงนี้เห็นสังเกตก็จะมีกากบาทอยู่แสดงว่าไม่มีการเชื่อมต่ออินเทอร์เน็ต เราคลิกขึ้นมา แล้วเราก็ ตอนนี้มีทำการเชื่อมต่อแล้วนะครับ เนื่องจากว่าคอมพิวเตอร์โน้ตบุ๊กเครื่องนี้เคย Connect แล้วลอง Connect ใหม่ ถ้าต้องการ Connect อัตโนมัติทุกครั้งนะครับให้ติ๊ก Check Box เครื่องหมายถูก แล้วก็คลิก Connect เครื่องคอมพิวเตอร์ก็จะทำการ Connect ไปยัง TP-Link Router ตัวนี้ รหัสผ่านก็อยู่ด้านล่างของตัว routersim นะครับ สามารถดูในใน อี พี หนึ่ง นะครับที่ผ่านมา ตอนนี้เชื่อมต่อแล้ว Connect แล้ว สังเกตข้อความนะครับ ก็จะโชว์ว่า no internet secure ก็คืออินเทอร์เน็ต secure ก็คือมีรหัสกุญแจป้องกัน แล้วก็ no internet ก็คือไม่มีการเชื่อมต่ออินเทอร์เน็ต ตอนนี้เชื่อมต่อระบบ Wi-Fi แล้วนะครับ ให้เราเปิดโปรแกรมเบราว์เซอร์ขึ้นมา แล้วในช่อง address ด้านบนนะครับ ให้เราพิมพ์ค่าเราเตอร์นะครับ setup หนึ่งเก้าสองจุดหนึ่งหกแปดจุดหนึ่งจุดหนึ่ง แล้วก็ enter ครับ ก็จะเข้าสู่การ setup ตั้งค่า ก็จะพบว่าให้ใส่รหัสผ่าน new password นะครับ ตัวนี้ให้เราตั้งรหัสผ่านที่เราต้องการได้เลยนะครับ เสร็จแล้วก็ด้านล่างก็ใส่ confirm ยืนยันอีกครั้งหนึ่ง เมื่อได้รหัสผ่านที่เราต้องการแล้วก็คลิกที่ Let's get start ก็จะเข้าสู่การ config router sim TP-Link ที แอล รุ่น เอ็ม อาร์ หนึ่งร้อย ที่หน้าจอนะครับ ก็จะไปที่เมนู Quick Setup จะเห็นว่า no SIM card นะครับ ให้เรานำการ์ด SIM card ที่เราเตรียมไว้แล้วนะครับ ก็คือ Nano SIM ตัวนี้นะครับ ไปติดตั้งที่เครื่องเราเตอร์ซิมการ์ดนะครับ ให้คว่ำลงนะครับ ให้มีที่เป็นโลโก้ของ เอ็น ที สังเกตที่ตัวเราเตอร์ซิมนะครับ เขาก็จะมีสัญลักษณ์บอก ว่ามีรอยบาก ก็คือรอยตัดนะครับ ที่มุมซ้าย ก็คือลักษณะการวางซิมแบบนี้ ก็คือจะตัดที่มุมซ้ายนะครับ ตามรูปสัญลักษณ์ของตัวอุปกรณ์ แล้วก็ทำการเสียบการ์ดเข้าไป กดเข้าไปนะครับ จนดังล็อกคลิกนะครับ อันนี้ก็คือล็อกแล้ว แล้วเราสังเกตที่ แอล อี ดี ที่แสดงผลที่ตัวเราเตอร์ ตอนนี้มีติดดวงที่หนึ่งก็คือ power ดวงที่สามไปเป็น Wi-Fi แล้วก็สัญญาณอินเทอร์เน็ตซิมนะครับ สาม ดวงติดแล้วนะครับ สัญญาณอินเทอร์เน็ตแรง อันนี้คือการเชื่อมต่อของ Wi-Fi หรืออินเทอร์เน็ตเรียบร้อยแล้วนะครับ ไปที่เบราว์เซอร์ให้เราสังเกตนะครับ ตอนแรกก็จะเป็น no SIM card ให้เราคลิกที่ refresh นะครับ สังเกตที่ลูกโลกนะครับ ก็จะกำลังหมุนหาสัญญาณอินเทอร์เน็ตอยู่ เชื่อมต่อไปยังอินเทอร์เน็ต ผู้ให้บริการในที่นี้คือ เอ็น ที พบว่ากากบาทอยู่นะครับ แล้วก็ที่มุมขวาล่างก็ไม่มีการเชื่อมต่ออินเทอร์เน็ตเป็นลูกโลกแล้วก็กากบาท แสดงว่าไม่มีอินเทอร์เน็ต ลอง refresh อีกครั้งหนึ่งก็ไม่ได้นะครับ เดี๋ยวเราไปที่พิมพ์ที่เบราว์เซอร์ใหม่นะครับ หนึ่งเก้าสองจุดหนึ่งหกแปดจุดหนึ่งจุดหนึ่ง Enter อ่ะ ตอนนี้ก็คือให้ออกแล้วก็เข้าเบราว์เซอร์ใหม่นะครับ พิมพ์ในช่อง address หนึ่งเก้าสองจุดหนึ่งหกแปดจุดหนึ่งจุดหนึ่ง พบว่า สี่ จี มีปรากฏที่มุมขวาบนของลูกโลก แล้วก็มีเครื่องหมายถูกสีส้มนะครับ ที่มุมขวาล่างก็แสดงว่าเชื่อมต่ออินเทอร์เน็ตแล้ว สังเกตที่ไอคอนของตัวคอมพิวเตอร์โน้ตบุ๊กนะครับ มีสัญลักษณ์ Wi-Fi เรียบร้อยแล้วเราลองคลิกที่ไอคอนที่รูป Wi-Fi นะครับ คลิกขึ้นมา ก็จะรายงานว่า connected secure ก็แสดงว่าเชื่อมต่อเรียบร้อยแล้วนะครับ ก่อนหน้าจะเป็น no internet เดี๋ยวเราลองเข้าเข้า Facebook ก็ได้นะครับก็พบว่าเข้า Facebook ได้แล้ว เดี๋ยวลองเข้า Google ดู YouTube ก็ได้นะครับ YouTube ก็เพราะว่าออกอินเทอร์เน็ตได้แล้ว ปัญหาที่แอดมินได้นำเสนอก็คือ ตอนนี้เราพบว่าเชื่อมต่ออินเทอร์เน็ตได้แล้ว สมมุติว่าเรามีการปิดเครื่องหรือถอดปลั๊กนะครับแอดมินจะทำการถอด อะแดปเตอร์ ออก ตัว routersim ก็ไฟดับนะครับ ตอนนี้ไม่มีไม่มีไฟเลี้ยงแล้ว เปรียบเสมือนเราก็ถอดปลั๊กเวลาเราออกจากบ้านนะครับ ไปทำงานหรือไปเรียนหนังสือ ถอดปลั๊กไว้เพื่อประหยัดพลังงานนะสมมติเรากลับมาบ้านแล้ว เราก็ทำการเสียบปลั๊กเพื่อใช้งาน เสียบแล้วนะครับ สังเกตไฟ ที่แสดงผล ไฟ power กระพริบอยู่ แต่เราต้องรอไฟดวงที่สามก็คือไฟ Wi-Fi นะครับ ปัญหาที่พบก็คือเน็ตหลุดบ่อยก็คือไฟ สามดวงสุดท้ายนะครับ หนึ่ง สอง สาม ตัวนี้ครับ ถ้าไม่ connect อินเทอร์เน็ตก็คือจะไฟไม่ติด ก็แสดงว่า routersim ตัวนี้ไม่สามารถเชื่อมต่อไปยังซิมของผู้ให้บริการ ในที่นี้ก็คือ NT ได้นะครับ ก็ทำให้ไม่สามารถออกอินเทอร์เน็ตได้ ตอนนี้ไฟดวงที่สามติดแล้ว ต้องรอจนกว่าไฟ power ดวงแรกนะครับ จนหยุดกระพริบจึงจะ สรุปได้ว่า routersim ไม่สามารถเชื่อมต่ออินเทอร์เน็ตได้ ซึ่งปกติแล้วไม่ว่าเราจะถอดปลั๊กหรือเสียบปลั๊กใหม่ ไฟที่เป็นสามดวงตรงนี้ครับ จะต้องติดสว่าง ก็แสดงว่าสามารถเชื่อมต่ออินเทอร์เน็ตได้ จากตัวอย่างนี้เห็นไหมครับ ปัญหา ที่พบก็คือไม่สามารถออกอินเทอร์เน็ตได้ แล้วเรามาที่อินเทอร์เน็ตนะครับ ลอง ลองเข้าเว็บไซต์อะไรก็ได้นะครับ อ่าแล้วลองเข้าเว็บไซต์ ของอีสานเวนดิ้งนะครับ ก็ไม่สามารถออกสู่อินเทอร์เน็ตได้ สังเกตที่มุมขวาล่างก็ ลูกโลกกลายเป็นกากบาทคือไม่สามารถออกอินเทอร์เน็ตได้ อันนี้คือปัญหาที่เกิดขึ้นนะครับ จากการเชื่อมต่ออย่างง่ายจาก routersim กับซิม NT เดี๋ยวคลิปต่อไปนะครับ ก็จะนำเสนอเกี่ยวกับ การแก้ปัญหา ตามข้างต้นนี้นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้แก่ช่องของเรารบกวนสมาชิกกดติดตาม Subscribe และสั่นกระดิ่งให้ด้วยนะครับ เพื่อท่านจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆต่อไป พบกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ